อี พี นี้เราจะพาไปรู้จักกับแขกรับเชิญสุดพิเศษ เด็กทุนตัวจริงที่ไม่ใช่แค่เรียนเก่ง แต่ยังเป็นเด็กเทพ coding หนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง MeLearn สู่ที่ปรึกษาบริษัท Startup ตั้งแต่ยังเรียนอยู่ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเขากันเลย
สวัสดีครับ ผมบิว ณัฐวัฒน์ สวัสดี นักศึกษามหาวิทยาลัยศรีปทุมชั้นปีที่หนึ่งครับ ผมเริ่มจากการศึกษาผ่านทาง YouTube ในช่วงอายุ สิบหก ครับ พอได้เริ่มลงมือทำอะครับ มันรู้สึกเหมือนว่าเรากำลังทำอะไรบางอย่าง แล้วก็เราสามารถใส่จินตนาการของเราไปได้เต็มที่ จะเพิ่มส่วนไหนเข้ามาก็ได้ มันทำให้ผมเริ่มสนใจการเขียนโค้ดมากขึ้นครับ และหลังจากนั้นผมก็ได้เริ่มช่วยเหลือเพื่อนในห้องในการตอบคำถาม หรือว่าช่วยในการเขียนโค้ดจนวิทยาลัยที่เรียนอยู่ในช่วงนั้นนะครับ ส่งไปเป็นตัวแทนแข่ง แล้วก็ได้เริ่มในสายเทคโนโลยีมามากขึ้นครับ ตอนประมาณช่วงม.ปลายครับ ผมเห็นหลักสูตรของที่เนี่ยแหละครับ แล้วผมก็รู้สึกสนใจมาตั้งแต่ตอนนั้น คือเมื่อก่อนผมมี background คืออยากเป็น Full Stack Developer แล้วที่เนี่ยครับในหลักสูตรก็ตรงกับความต้องการตอนนั้นพอดีเลยทำให้เข้ามาเรียนที่นี่ครับ สิ่งที่ที่คิดว่าช่วยเหลือผมได้มากก็คือ ยังมีอาจารย์ที่เวลาผมเรียนจบคาบอะครับ ผมสามารถเอาเรื่องอะไรก็ได้ไปถามอาจารย์ ถึงอาจจะไม่เกี่ยวกับในวิชาเรียน แต่ว่าอาจารย์ทุกท่านก็พร้อมจะตอบครับ ผมเริ่มจากการก่อตั้งแอป MeLearn ครับ คือว่าวันนั้นเป็น สอง วันหลังจากที่ผมเปิดเรียนซัมเมอร์ที่ sripatum ผมก็ได้มางานสัมมนางานหนึ่งครับ วันนั้นนะครับมีพี่คนหนึ่งเขาเข้ามาชวนผมคุย แล้วพอหลังจากที่ได้คุยกันนะครับ ก็รู้ว่ากำลังก่อตั้งแอป MeLearn อยู่ แต่ว่าตอนนั้นนะครับยังขาด ซี ที โอ หรือว่าขาดคนที่มาดูแลเรื่อง tech และหลังจากที่ได้คุยกันก็ได้แลกเปลี่ยนกันว่าผมเองก็มี background ด้านนี้มาบ้าง และหลังจากนั้นครับเราก็ได้ส่ง MeLearn เข้าประกวดและได้รางวัลรองชนะเลิศมาครับ แล้วเราก็ได้มีการทำ MeLearn นี้ต่อมาเรื่อยๆ โดยไปขอเงินจาก Investor แล้วก็มี partner เพิ่มต่างๆครับ และผมก็ได้เข้าไปมีบทบาทในการเป็นที่ปรึกษาด้านเทคโนโลยีให้กับ Startup สองแห่งและ เอส เอ็ม อี อีก สองแห่งครับ สำหรับผมนะครับ ผมจะไม่ค่อยปฏิเสธงานครับ คือว่าพอมีงานไหนเข้ามาครับ ถ้าเราตอบว่าตกลงไปแล้วครับ สุดท้ายแล้วผมจะหาทางให้มันเกิดขึ้นได้เอง แล้วก็ผมคิดว่าส่วนนี้ครับ เป็นส่วนหลักที่ทำให้ทั้ง ซี อี โอ ของหลายๆ Startup หรือว่ารุ่นพี่มอบหมายงานมาให้ผม ถ้าผมอยากจะเก่งขึ้น หรือว่าผมอยากจะพัฒนาทุกสิ่งที่ตำแหน่งผมควรจะทำได้ และจะไม่มีคำว่าผมยังเรียนไม่ถึง สิ่งที่สำคัญมากกว่า hard skill ครับก็คือ soft skill ครับการสร้าง trust หรือการสร้างความไว้วางใจ ผมมองว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับเพราะว่าถ้าเราทำงานมาแล้วแต่เราไม่สามารถสื่อสารได้ว่าเราทำอะไรออกไป หรือเราไม่สามารถทำให้ผู้ที่มีอำนาจในการจ้างเราเข้าใจได้ว่าเราทำอะไรไปให้เขา มันจะกลายเป็นว่างานที่เราทำอะครับ value มันอาจจะหายไปเลย เพราะว่าเราไม่สามารถสื่อสารให้เขาเข้าใจถึง value ของงานจริงๆได้ครับอีกเรื่องครับคือการบริหารความคาดหวังครับเนื่องจากงานแบบนี้ครับเป็นงานที่มีความคาดหวังจากหลายๆฝ่ายสูงมากในกรอบเวลาในทรัพยากรที่กำหนดสามารถทำได้ไหมหรือว่าเราต้องการเวลาเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าถ้าเราไม่สามารถสื่อสารได้ว่าเราต้องการเวลาหรือต้องการทรัพยากรมากแค่ไหนมันจะกลายเป็นว่าลูกค้าอาจสูญเสียความเชื่อใจกับเราไปได้ครับ ทั้งอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือว่าสเปคของคอมในแต่ละเครื่องก็เพียงพอในสำหรับรายวิชาเรียนหรือว่าในการเขียนโค้ดวิชาต่างๆครับและนอกจากนี้ครับมหาลัยเรายังเดินทางง่ายครับเป็นส่วนที่ผมชอบที่สุดเลยคือติดรถไฟฟ้าผมสามารถขึ้นรถไฟฟ้าแล้วก็ถึงมอได้เลยแล้วก็จะมีวิทยากรรับเชิญเข้ามาบรรยายในทุกสัปดาห์ครับในช่วงที่ผมเรียนจะมีทั้งนายกสมาคม Startup หรือว่าตัวจริงในอุตสาหกรรมต่างๆเข้ามาพูดบรรยายครับ การที่เราเรียนในห้องนี้ครับวิชาที่เป็นวิชาแลบลงมือเขียนโค้ดนะครับเราจะเจอ bug ได้แบบคาบนึงเจอได้เป็นสิบๆครั้งเลยครับการที่เราเจอ bug บ่อยๆครับมันทำให้เรายิ่งเราแก้ปัญหาได้มากความอดทนเรามันจะสูงขึ้นแล้วก็ทุกครั้งที่เราแก้ปัญหาได้ครับมันจะเริ่มมี sense แล้วว่าแบบปัญหาแบบนี้เราควรแก้แบบนี้ผมคิดว่าเป็นการตั้งคำถามครับการที่เข้าไปเรียนในห้องเรียนนะครับบางทีจะมีหลายๆส่วนที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจแต่ถ้าสมมุติว่าเราถามครับอย่างน้อยเราจะได้คำตอบแน่ๆ จัด priority สิ่งที่สำคัญครับถ้าสิ่งที่มันสำคัญกับผมมากๆผมจะเอามันมาทำก่อนแล้วก็จะไล่ลำดับลงมาเป็นอันที่สำคัญน้อย ผมมองว่าเราจำเป็นต้องเรียนรู้ได้เองและเราต้องเรียนรู้โดยที่อาจจะไม่มีใครมาสอนเพราะว่าในอุตสาหกรรมจริงอะครับทุกอย่างจะเปลี่ยนไปไวมากเราต้องเอาความคิดที่ว่าจะมีคนมาสอนเราออกไปบางทีอะครับถึงเราจะเรียนมาในวิชาที่ดีมากในหลักสูตรที่ดีมากแต่สุดท้ายแล้วครับทุกอย่างอาจจะเปลี่ยนเร็วมากภายในปีถึงสองปีเราจำเป็นต้อง relearn reskill ของตัวเองใหม่ ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมเนี่ยครับในช่วงที่ผมเรียนซัมเมอร์ครับการปรับพื้นฐานค่อนข้างโอเคครับตารางเรียนไม่แน่นเกินไปมีเวลาให้ผมสามารถเรียนในห้องและสามารถไปทบทวนเองนอกห้องได้และวิชาปรับพื้นฐานที่นี่ครับผมก็คิดว่าค่อนข้างดีจะเป็นการสอนให้พื้นฐานของทุกคนครับใกล้เคียงกันเพื่อที่เราจะนำเอาความรู้ไปต่อยอดสำหรับอนาคตหรือการทำงานจริงได้ครับและถ้าเกิดปัญหาหรือเกิดคำถามใดๆในระหว่างเรียนครับให้ยกมือถามกับอาจารย์ผู้สอนได้เลยเพราะอาจารย์ผู้สอนยินดีให้ความช่วยเหลือและให้คำตอบที่ดีกับเราเสมอครับ จะเป็น ไอ จี นะครับ V S T A C K underscore แล้วก็ศูนย์ครับ